สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผม มาดูว่าเขาจีงามขนาดไหนครับว่าปลูกมาฝนก็ตกเบิ่งบ่ตกบ้างครับอาทิตย์หนึ่งตก แต่ห่างไปสองอาทิตย์ก็ยังบ่ตกครับนี่ครับ ก็เลยจิมา ดูพื้นไร่พื้นนาของเฮาครับ ที่ว่าเขาเขียวขจีแบบนี้ครับนี่อันนี้ก็มีน้ำพอได้อยู่ครับนี่ ตกมาสองรอบ แต่ว่าก็ห่างนานอยู่ครับ พอมีน้ำไว้ว่านปุ๋ยนะครับนี่ โอ้นี่ก็มา สะครับนี่สะ กลางทุ่งนาครับ นี่ก็มาเห็นผักบุ้งครับนี่ เออพอดีแล้วครับจะได้เก็บผักบุ้งไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน กับเขาว แบบบ้านๆอีสานเฮานะครับผม โอ้ยอดผักบุ้งนาครับนี่ อยู่กลางสระน้ำทุ่งนาครับ ยอดใหญ่ๆอวบๆพอดีครับนี่ มา หาอยู่หากินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลยครับ มาทุ่งนากับมีแต่แนวอยู่แนวกินนะครับนี่ อืม พวกนี้ก็ยอดใหญ่ดีครับ พูดน่ะ โอ้นี่แห้งใหญ่แห้งยาวเลยครับนี่ เอาไปทั้ง ก้านยาวเลยครับ ว่า จะไปเฮ็ด ผัด ผักบุ้งไฟแดงกินครับนี่ โอ้จะได้เก็บเอาครับนี่ลอยอยู่กลางน้ำครับ เดี๋ยวหาใหม่มาเคี่ยวครับ โอ้อยู่แบบธรรมชาติอากาศบ้านนาเฮานี่อากาศสดชื่นดีมากๆครับผม คุณนะ ลมกับพัดเย็นดีครับ โอ้ เดี๋ยวเก็บผักบุ้งกันครับบ้านนี้ ผักบุ้ง นากระสะ ทุ่งนานี่ เขาจะกรอบๆดีครับบ่คือกับผักบุ้งที่เขาปลูกขายเนาะครับผม นะจะได้มา หั่นซอยผักบุ้งครับ อืม นี่ต้นใหญ่ๆอวบๆเลยครับนี่ อ่าพอดีคำครับ อืม โอ้ ได้หลายอยู่ครับนี่ สองกำมือใหญ่ๆเลยครับ อ่ะจะได้ผัดผักบุ้งใส่ปลาทูครับกับข้าวมื้อเย็นมื้อนี้ครับผม อ่ะตอนนี้ได้มาเตรียมเครื่องปรุงครับ ผัดผักบุ้งมื้อนี้ก็จะมีนี่ครับ ปลาทูปลาทูหนึ่งครับ สองตัวผักบุ้ง น้ำห้วยครับ โอ้โห ตามธรรมชาติเลยครับนี่ ก็พริกแดงตำใส่กระเทียมครับ พริก ผัด ผักบุ้งครับนี่เครื่องปรุงก็จะใส่นี่ครับ นะน้ำมันหอย อืมก็ได้กินรสชาติหอมหอมนัวนัวครับ นะผักบุ้งหลายอยู่เนาะ แบบนี้พอดีครับ นี่ครับ เต้าเจี้ยวครับผม นี่ผัดผักต้องใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวสูตรหนึ่งเขาเนาะ <laughs> นี่ก็พูดไปตามเฮ็ดตามกินนะครับ นะ มักจัดมักนัวก็ตามชอบเลยครับ ผมแค่นี้พอดีครับผม นะคนเข้ากันจังเลย อืม จะได้เทราดลงไปใส่ก็ ตอนเอาผักบุ้งลงไปผัดครับเทใส่รวมกันเลยครับ เพื่อความสะดวก สบายรวดเร็วครับผมมาผัดกินกันเลยครับผม ผัดผักบุ้งใส่ปลาทูครับ นะกระทะร้อนได้ที่ครับผม ใส่น้ำมันลงไป อืมสำนีพอครับ ตามด้วยพริก พริกสุกตำใส่ หัวกระเทียมครับนี่กินหอมๆครับ โอ้หอมกระเทียมนี่เข้าจมูกเลยครับกับพริกนี่ครับ ใส่ปลาทูลงไป อือหือ นะเลยทอดให้สุกครับ กับปลาทูเข้ากันก็ พริก ผัดผักบุ้ง จะได้ซึมเข้าเนื้อปลาทูครับ หอมหวนหอมหวนมาอยู่นะกินเนี่ยครับ โอ้จวดจวดครับ โอ้ พอดีครับ ทู สุกพอดีกำลังกรอบหน่อยนึงครับใส่ผักบุ้งที่เก็บมาสดๆจากน้ำห้วยครับ อื้อหือ ผัดผักบุ้งนี่ต้องใส่แรงๆสักหน่อยครับ นี่ นะ พอดีครับ ใส่เต้าเจี้ยวลงไป หมักจะจับนัวๆผมใส่หมดเลยนะครับผมตามความชอบครับผม นี่ อืมอืมอืม โอ้โห เสียงสุสาสุสาเลยครับ โอ้โหกลิ่นหอมขึ้นมาเลยครับ ผัดผักบุ้งใส่ปลาทู เติมน้ำลงไปครับเพื่อจะได้บ่แห้งบ่แห้งเกินไป นี่สนิทพอดีครับ เอาไว้สดกินก็เขาจวดๆครับ โอ้โห อ่ารอน้ำเดือดสักหน่อยกับพร้อมอยู่พร้อมกินนะครับผม ป่า โอ้ผักสลบแล้วครับนี่ เดี๋ยวดี เหี่ยวเกินครับเติมน้ำปลาลงไปสักหน่อยครับ อ่าสำนิทพอครับ อืม คนให้เข้ากัน โอ้โห พร้อมอยู่พร้อมกินครับผมพ่อแม่พี่น้องกับข้าวยามเย็นมื้อนี้ผัดผักบุ้งใส่ปลาทูครับ นะครับเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เจมากินมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟครับมา โอ้โห ใส่ลงไปเลยครับเยอะๆนี่ มักน้ำน้ำครับ อือหือไหว หลีกช้อนจักหน่อยครับนี่ ป่ะ ผัดผักบุ้งใส่ปลาทูครับผม เฮ็ดกินตามหิวตามอยากแบบบ้านๆนี่ครับ นี่ อือหือ จัดนัวครับ กินเปรี้ยวของเต้าเจี้ยว กินหอมของซอสหอยนางรม จะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปเพื่อความหวานหน่อยนึงครับแต่ตอนท้าย บ่ได้ ท้ายไว้ครับเพราะว่าใส่ตามที่หลังครับ อืม อืม มีรสหวานเพิ่มขึ้นมาหน่อยนึง โอ้เขาเล่นกับปากครับ ตอนปลาทูครับผม อืม เยี่ยมครับ ว่าตอนปลาทูนี่ ที่เข้ากันครับ ผัดใส่กับผักบุ้งนี่ เพราะรสชาติของปลาทูกับผักบุ้งนี่ ที่ใกล้เคียงกันครับเวลามาผัดนี่ บ่ได้ รสชาติแตกต่าง กินเข้าไปแล้วเข้ากันเข้ากันครับ อืม แซ่บๆครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างไรก็เช่นเดิมครับขอฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันและกัน เดินทางก้าวไปด้วยกัน สู่ จุดมุ่งหมาย ตามที่เราเดินทาง ขอให้มีความสุขสบายใจทุกท่านนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ